ผู้เสียหายไม่เชื่อคำแถลงของกัน แฉแต่ละบอส ได้ส่วนแบ่งยอดขายรายเดือนบอสปอได้ถึง สี่สิบ ล้าน รับพลาดเสียใจมากที่ร่วมลงทุน จนทะเลาะกับลูกชายทั้งๆที่เคยเตือน เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางเอ นามสมมุติ ผู้เสียหายเปิดเผยว่า ตนตกเป็นผู้เสียหายเช่นเดียวกัน ในช่วงโควิดแรกๆ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตนดูโทรทัศน์แล้วเห็นรายการชื่อดังรายการหนึ่ง มีบอสปอมาออกรายการ ซึ่งบอกว่ามีคอร์สเรียนธุรกิจออนไลน์ฟรี ห้าสิบ ท่านแรก แล้วสแกน คิว อาร์ Code ไปสมัคร ตอนนั้นตนเห็นว่าเขามีความน่าเชื่อถือมาก ประกอบกับตนก็อยากได้เงิน เนื่องจากอยู่บ้านเฉยๆ จึงได้ตัดสินใจสมัครไปจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่โทรมาหาเพื่อสอบถามชื่อและอาชีพจากนั้นก็มีครูพี่เลี้ยงดึงเราเข้ากลุ่มและเปิดคอร์สเรียนทั้งหมด เจ็ด วิชาใน ห้า วัน แล้วบอกว่าถ้าหากสนใจให้ลองซื้อสินค้ามาทานก่อนได้ ตนจึงตัดสินใจลองซื้อในราคา สองพันห้าร้อย บาท จากนั้นเขาก็บอกว่าต้องฟังนิทานคำแนะนำของเขาครบ สามสิบ วันก่อน เราจะไม่สามารถร่วมธุรกิจได้เลย จะเป็นเพียงแค่การซื้อสินค้าไปใช้เท่านั้นจะยังไม่สามารถขายของได้ ตนจึงเข้ากลุ่มไปฟังให้ครบ สามสิบ วัน ในช่วงเวลานั้นตนรู้สึกเหมือนโดนล้างสมอง จะเข้ากลุ่มไลน์ของแม่ขายทุกวัน จากนั้นก็มีโปรโมชั่นต่างๆมาล่อให้เราสนใจ ซึ่งมีอยู่วันหนึ่งในงานเปิดตัวสินค้ายาสีฟันโดยมีคุณกันกันตถาวรเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งตนได้เข้าร่วมงานเปิดตัวดังกล่าว ที่จัดอย่างยิ่งใหญ่ในเมืองทองธานี เราก็ชื่นชอบคุณกันมาก จึงได้ตัดสินใจเปิดบิลโปรโมชั่นยาสีฟันในราคา สองแสนห้าหมื่น บาท รวมพวกยิง ad โฆษณาต่างๆที่ตนตัดสินใจลงทุนเพราะว่าเขาบอกว่าแล้วเราจะได้ส่วนแบ่ง ห้า บาททุกชิ้นจากลูกค้าทั่วโลก เพราะมีอยู่ที่ต่างประเทศด้วยจะได้ ส่วนแบ่งเป็นเวลา สาม ปีและมีการโชว์แผนการตลาดที่ทำให้เห็นถึงการเติบโตของธุรกิจ บอกว่าบริษัทไม่มีหนี้สิน ตนจึงเชื่อเพราะว่าเขามีความน่าเชื่อถือมาก โดยในขณะนั้นเมื่อตนเปิดบิลแล้ว ก็จะได้ยาสีฟันมาสิบลัง จากนั้นบอสปอก็มาแนะนำให้ยิง ad โฆษณา หลักหมื่น จากนั้นเขาก็ให้รายชื่อเรามาเพื่อให้เราโทรหาชักชวนให้มาเปิดบิลตอนนั้นคนก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญมากนัก แต่มีอยู่คนหนึ่งในทีมที่สามารถปิดงานได้แล้วก็ได้โอนชื่อให้กับบอสปอคนนี้ไปทำให้เงินที่จ่ายค่ายิง ad ไปก็ไม่ขาดทุนทำให้ตนรู้สึกสนใจกิจการนี้ จากนั้นเราก็ยิง ad ไปแต่กลุ่มที่เราได้ก็จะเป็นพวกชาวนาชาวประมงกลุ่มคนที่ไม่มีเน็ตเล่นโซเชียลไม่เป็น เราจึงได้นั่งคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำเหมือนมิจฉาชีพที่ต้องโทรหาเขาและพูดโน้มน้าวจิตใจ เพื่อให้เขาเปิดบิลเราไม่สบายใจ มองว่าเงินที่ได้มาเหมือนเงินบาปเงินของคนที่เดือดร้อน เรารู้สึกเสียใจมากเพราะว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ทะเลาะกับลูกชาย ซึ่งก่อนหน้านี้ลูกชายเตือนแล้วแต่ไม่ยอมฟังพร้อมกับนำเงินของลูกชายมาลงทุนในธุรกิจนี้ด้วย และมีบางคนที่ตัดสินใจไปกู้เงินแล้วมาเปิดบิลกับเราด้วย บางคนเล่าให้เราฟังว่าแม่ทีมเปิดแชร์และให้ลูกทีมเปียดแชร์ เพื่อมาลงทุนทำให้เขาต้องเสียดอกซ้ำซ้อน นางเอ นามสมมุติ กล่าวต่อว่าแต่แม้ว่าตนจะหยุดทำธุรกิจนี้มาประมาณหนึ่งปีแล้ว ตนก็ยังจะต้องซื้อสินค้าต่อเนื่องเนื่องจากในสัญญาระบุเอาไว้ว่าเราจะได้ส่วนแบ่ง ห้า บาททุกชิ้นจากลูกค้าทั่วโลก เราจะต้องสั่งสินค้าเขาด้วยโดยในปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตนได้ สี่พันห้าร้อย บาท ปีต่อมาได้ ห้าพัน กว่า แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตนได้ ห้าร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งผิดไปจากที่เราเข้าใจว่ายิ่งนานไปธุรกิจก็ยิ่งเติบโต แต่กลายเป็นว่าตนได้เงินน้อยลง ซึ่งเมื่อวานนี้คนที่ยังคงทำธุรกิจกับ The Icon Group ได้นัดการประชุมออนไลน์เมื่อวานนี้ ตนก็ได้เข้าประชุมด้วยอีกฝั่งก็ชี้แจงว่าจะมีคนอยู่สามกลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มคนที่ซื้อสินค้าแล้วยังสามารถขายได้อยู่ กลุ่มที่สองกับกลุ่มที่สามคือทำอะไรไม่ได้มีสินค้าที่เอามาสต็อกไว้ ซึ่งอีกฝ่ายก็ตั้งคำถามว่ามันผิดตรงไหนจะไปฟ้องเขายังไง แล้วก็บอกว่าจะฟ้องกลับด้วย จึงทำให้ผู้เสียหายหลายคนรู้สึกกลัวและกังวลมาก ส่วนตัวได้ฟังคำแถลงของกันกันตถาวรก็รู้สึกไม่เชื่อ เพราะว่าบอสทั้งหลายได้ส่วนแบ่งจากการขายสินค้าต่อเดือน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั้งหมด ซึ่งถ้าหากเป็นพรีเซนเตอร์จริงก็จะไม่ได้ส่วนแบ่งเพราะว่าบอสทีมของเราได้ส่วนแบ่งบางเดือนบอสปอได้ส่วนแบ่งกว่า สี่สิบ ล้านบาท ซึ่งเชื่อว่าหลังจากนี้จะมีคนออกมาเปิดเผยเรื่องนี้แน่นอน นางเอ นามสมมุติ กล่าว